สวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่มาตรวจเช็คพระในวันนี้นะครับรวมถึงท่านที่ได้นำพระเครื่องแบ่งให้กับน้องอ้วนลอยฟ้าด้วยครับและเราจะพบกันอีกครั้งนะครับในวันที่ 13 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2563 นี้นะครับก่อนที่จะส่งท้ายปีใหม่นั่นเองครับและผมนะครับจะมีรางวัลนะครับมาเซอร์ไพรส์นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกหรือแฟนคลับ FC ผมนะครับที่จะเดินทางมาตรวจเช็คพระฟรีกับผมนะครับมาร่วมลุ้นนะครับจับรางวัลเป็นฉลากนะเป็นของของฝันนะครับ หลายๆรายการเลยเป็น10 20 30 40 รายการเลยนะครับผมจะแจกให้ทุกคนจะแจกให้กับคนที่มาในร้านผมที่เอาพระมาตรวจเช็คพระฟรีนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่ประสงค์อยากจะนำพระเครื่องมาให้ผมตรวจเช็คนะครับ ซื้อขายหรือไม่ซื้อขายไม่สำคัญนะครับท่านมาจับฉลากมาร่วมสนุกกันส่งท้ายปีกันนะครับที่ร้านคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะครับแล้วก็พบกับผมนะครับในวันที่ 13 ธันวาคมนะครับย้ำนะครับก่อนส่งท้ายปีนะครับและก็จะเจอผมอีกทีนึงปีหน้าเลยนะถ้าท่านไม่มานี่ถือว่า พลาดโอกาสมากๆนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับ FC แฟนคลับที่มีพรรคพวกเพื่อนบ้านอยู่ สามารถนำมาด้วยได้นะครับจับฉลากก็ได้ที่ร้านผมนะครับและสามารถที่จะนำพระให้ผมตรวจเช็คได้ถ้าเผื่อว่ามีการซื้อขายที่นี่ผมมีให้ 10% ถึง 20% เลยนะครับสำหรับค่านำพามาไปสู่การซื้อขายนะครับและก็เจอกันนะครับพบกับผมอ้วนลอยฟ้าแล้วก็ท่านอาจารย์กิต ท่าพระจันทร์นะครับผม ในวันที่ 13 ธันวาคมครับผม ก็ ผมนะครับ ได้จัดเตรียม ของฝันนะครับ ปีใหม่ไว้มอบให้กับแฟนเพจและ FC ที่นำพระเครื่องมาตรวจเช็คนะครับทุกท่านนะครับจะได้รับการลุ้นรางวัลนะครับที่มาในร้านคุ้มครองนะครับใครนำพระมาให้ตรวจเช็คนะครับจะได้รับลุ้นรางวัลทุกท่านเลยนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับในวันที่ 13 ธันวาคมที่ถึงนี้ครับ เป็นวัน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้ที่ผมจะทำการตรวจเช็คพระฟรีนะครับและเจออีกทีนะครับเลยปีหน้าไปเลยนะครับก็จะเจอผมอีกครั้งหนึ่งถ้าใครพลาดงานนี้นะถือว่าเป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่นะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆแฟนเพจ FC อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับมาลุ้นรางวัลที่ร้านพระผมนะครับ ผมไม่เน้นนะครับที่จะต้อง มาแล้วจะได้ซื้อขายพระผมเน้นนะครับที่จะมีความสุขในวัน ปีใหม่ที่ถึงนี้ครับอยากจะตอบแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามผมนะครับรวมถึงท่านที่ติดตามผมใน YouTube ด้วยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าพลาดนะ พลาดแล้วคุณจะเสียใจนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมในวันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้ครับ แล้วเราเจอกันครับผม